สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเทอร์นะครับอยู่กับรถขุด แคท สามสองสาม จี ซี New Logo นะครับไอ้หนุ่มมักกันนะฮะกับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรปลูกทุเรียนนะครับผม หลายๆคนอยากให้ทำคลิปแบบไหนแนวไหนก็คอมเมนต์ทักทายแล้วก็มาบอกได้นะครับผมยินดีที่จะทำให้เลยนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเสี่ยเก่งแล้วก็พี่ต้านะครับ พอดีเขาไปทำ ภารกิจ <laughs> ส่วนตัวเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ย ก็วันนี้เขาไม่มานะครับผมก็ จะเงาเงาหน่อยนะฮะแต่อยู่กันสามคนเนี่ยบรรลัยเลยคอนเทนต์เนี่ยเพียบนะฮะ คอนเทนต์สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับผมหลายๆคนนะอาชีพนี้เคยเจอแบบไหนยังไงผมก็พยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็มาทำเป็นเรื่อง นะครับให้ให้ให้ดูกันนะครับผมเพราะว่าที่ทำมาก็คือเป็นเรื่องจริงหมดนะนะครับผม นี่ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการ เจองานลำบากนะครับ งานลำบากหลายๆคนอาจจะเคยเจองานลำบากนะคือเราอย่าไปกลัวมันนะครับอย่าไปกลัวมันนะทุกคนก็คือมันต้องผ่านงานที่ยากให้ได้นะครับถ้าเราจะทำแบบง่ายๆเนี่ยมันมันเราช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับเราต้องผ่านงานยากๆก่อนนะ ต้องผ่านยากๆให้ได้ก่อนนะครับ ถึงแม้ครั้งครั้งแรกอาจจะทำไม่ได้ คือ คนที่ไม่เป็นนะครับครั้งแรกมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ นะมันต้องมีครั้งสองครั้งสามหรือครั้งสี่นะครับ มันถึงจะเก่งพัฒนาตัวเองไปเรื่อยนะครับครั้งแรกอาจจะผิดพลาดและครั้งแรกอาจจะทำไม่ได้นะครับครั้งต่อไป เราครั้งต่อไปนี่คือมันต้องทำได้นะครับอืม ครั้งสองไม่ได้ครั้งสามก็ได้นะครับนะจริงไหม งานมันจะสอนเราเองนะครับทำไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะมันจะพัฒนาไปอ่าโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเราทำอะไรเราจะไปท้อนะนะครับผมเจองานยากเราพยายามทำไปนะฮะแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆจากลูกพี่หรือว่าสอบถามเอานะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือเวลาเราเป็นแล้วเราเก่งแล้วนะเราอย่าไปลืมนะครับ อย่าไปลืมคนที่เคยเคยสอนเราคนที่เคยแนะนำเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ยึดอ่าเรียกว่าอะไร ผมเป็นมาจากใครนะครับผมเป็นมาจากใครผมได้งานจากใครทำเนี่ยผมจะไม่ลืมบุญคุณเขาเลยนะนะครับ ไม่ลืมเลยแล้วไม่เคยพูดอ่าในสิ่งที่ร้ายๆให้เขาลับหลังนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากบอกก็คือสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะครับหรือว่า เอฟ ซี นะครับที่มีอาจารย์สอนหรือว่ามีใครที่สอนเรานะครับอย่าไปลืมบุญคุณเขานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เป็นเรายังได้รู้อะไร มากมายจากคนที่เคยสอนเรานะครับ อ่า ถ้าเราไม่มีอะไรตอบแทนเขาเราพยายามอ่าอย่าไปทำร้ายเขาทำร้ายคนที่สอนเรานะครับ นะครับผม อันนี้ลงไปชั้นนึงนะครับเดี๋ยวตักชั้นนี้หมดแล้วก็ทำทางลงไปข้างล่างอีกนะครับ จะเหลือชั้นสุดท้ายแล้วเราถึงจะเก็บเก็บเก็บก้นนะครับใช้ไมโครทอยเอานะฮะเพราะว่ารถดำลงไม่ได้นะครับ เราใช้ไมโครทอยเอาแล้วก็ปิดปากสระเลยนะฮะไม่ใช่เอาดินนี้ปิดนะนะดินนี้เอาไปแทนนะครับแทนดินที่เราตักออกไปแล้วก็เอาลูกรังมาปิดปากสระแทนเอาดินนี้ไม่ปิดไม่อยู่นะครับเพราะเป็นดินอ่าทรายอมน้ำเรียกว่าทรายอมน้ำนะครับ ดินพื้นเดิมแข็งแต่ว่าตักขึ้นมาแล้วออกอาการเละนะฮะ นะครับผมเขาเรียกว่าทรายอมน้ำอ่ะนะไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ผมเรียกแบบนี้นะทรายอมน้ำ ออกจะเป็นทรายทรายมันไม่เชิงทรายอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะเป็นทรายประมาณอ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม